คันเฮาบ่ทันเบิดกิเลสตัณหานั่นบุญนั่นล่ะเป็นที่พึ่งของเฮาพุทธเจ้าเพิ่นว่าบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์เมื่อละโลกนี้ไปสุขโขปุญญะอุจโย นะบุญนำความสุขมาให้ อย่าว่าพวกเฮาทั้งหลายนะเฮาอย่าไปประมาทในบุญนะการบำเพ็ญบุญการสร้างบุญสร้างกุศล โดยการให้ทานรักษาศีลภาวนานั้นเป็นบุญของเฮาอย่าไปคิดว่า นะเป็นของสูญเปล่านะมันทุกข์ยากลำบากเฮาก็ต้องอดทนอดกลั้น ทุกอย่างนั่นล่ะกันเฮาเฮ็ดน่ะมันต้องยากแต่เฮาเฮ็ดเวียกง่ายๆยังยากแต่ว่ายากมันได้ค่าตอบแทนคุ้มค่าบุญกุศลคือกัน การรักษาศีลนี่ก็ยากให้ทานนี่ก็ยากต้องต่อสู้กับกิเลสตัณหาต่อสู้กับอารมณ์ไฟบาปไฟกรรม มันขัดขวางมันต่อต้านนะสินั่งภาวนานี่ก็ยากไหว้พระสวดมนต์ก็ยาก เขาเนาะคันบ่น้ำ คนที่อ้างบ่เฮ็ดเนี่ยมันอ้างในคู่แนวอ้างในคู่ยามฝนตกก็อ้างมันร้อนก็อ้างหนาวก็อ้าง แต่ว่าก็สำหรับคนมีศรัทธาสำหรับคนมีความตั้งใจบ่อ้าง เพราะว่ามันเป็นความจำเป็นจำเฮากินข้าว นะกินข้าวนี่บ่ได้อ้างว่าร้อนว่าหนาวนะว่ายามหิวก็กินจังนะยามนอนก็นอนจังนะ คันเฮาคิดว่ามันจำเป็นแล้วเฮาแม่นยากปานใดก็ต้องเฮ็ดบุญกุศลนี่คือกันแต่เฮามีความสำคัญว่ามันเป็นจำเป็นต่อนะต่อชีวิตของมนุษย์เฮานะเป็นสิ่งที่เฮาต้องสร้างขึ้นมา คันเฮาบ่สร้างจักไผสิเฮ็ดให้นะ คันเฮาบ่เฮ็ดนี่สิอาศัยญาติอุทิศไปให้นี่ก็จักได้บ่ได้เด้รับประกันบ่ได้นะคันเฮาอยู่ในภาวะที่บ่สามารถที่จะรับส่วนบุญได้ก็รับบ่ได้คือกันเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเอง แต่ว่าขณะที่เฮายังบ่ทันตายยังมีลมหายใจนี่ต่างคนก็ต่างเฮ็ดได้เบิด นะคันจะไปตายแล้วเนี่ยเฮาบ่ได้เฮ็ดไว้นี่ห่วยมันก็อาภัพแล้วซ้ำเฮาเงินบ่มีมีแต่ขอนี่แหละ เฮาขอได้มามันมันบ่เป็นที่ภูมิใจปานใดเลยเพราะว่ามันบ่แม่นทรัพย์สมบัติของเฮาการใดการหนึ่งเฮาก็ต้องคืนเขา นะคือกันกับเฮาไปยืมเงินธกสยืมเงินนั่นเงินนี่เงินพ่อเงินแม่สิล่ะแม่นเฮาขอเงินพ่อเงินแม่เงินพี่เงินน้องคือกันเฮาได้มาก็จะสิคิดว่ามันสิได้ซื่อๆตราบใดที่มันบ่แม่นของเฮานั่นวันใดวันหนึ่งเฮาก็ต้องชดใช้ทดแทนเพราะว่าบุญคุณต้องตอบแทน แต่ว่าสิ่งที่เฮาหาด้วยน้ำพักน้ำแห้งด้วยความสามารถของเฮาตัวนั้นมันเป็นสมบัติของเฮานั่นได้มากกับภูมิใจ นะเพราะว่าเฮาทำงานอยู่ตลอดเฮาก็มีเงินมีรายได้มีค่าตอบแทน เมื่อใดที่เฮาหยุดแล้วบาทนี่มันก็ รายได้ก็บ่เกิดแล้วก็ใช้แต่ของเก่า จังว่าลางคนน่ะใช้บุญเก่าใช้ไปใช้มาก็เบิดเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เฮาของเจอกับบุญเก่ามันติดค้างมาเฮ็ดให้เฮาไม่อยู่ไม่กินผู้นั้นซอยผู้นี้ซอย แต่ว่าเฮาประมาทบาดบ่สร้างบุญใหม่แล้วบ่สร้างการสร้างงานบาดเอาไปมาเบิดบุญ เบิดบุญออกไปมาก็ทุกข์ยากลำบากบางเทื่อก็บุญก็บ่ได้สร้างบุญเก่าก็เบิดบานตกระกำลำบากตายไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์ติรัจฉาน เพราะความประมาทนอนใจนั่นเองแต่ว่าแต่เฮาบ่ประมาท เฮามีความตั้งอกตั้งใจอยู่บุญเก่าก็มีเป็นทุนมาแล้ว เฮาก็สร้างบุญใหม่เพิ่มเติมอีกนั้นเป็นกำไรนะเฮ็ดให้มันอ่าพอกพูนบุญกุศลของเฮาบ่ให้มันตกต่ำสร้างไปเพื่อโลกเบื้องหน้าด้วยนะอย่าคิดตั้งแต่เรื่องความสุขในปัจจุบัน เป็นผู้มีวิสัยทัศน์มองการไกลมองระยะไกลคือกันกับพุทธเจ้าของเฮา สร้างบุญเพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้เวลาถึงสี่อสงไขยแสนกัป แต่ว่าพวกเฮาทั้งหลายเนี่ยก็ควรที่จะสร้างที่เพิงนะคือบุญคือกุศล อย่าสิไปประมาทนอนใจก่อนหลับก่อนนอนก็นั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์ทำจิตให้ตื่นรู้ทำความรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆนะทำสติสัมปชัญญะให้เกิดขึ้น กำหนดเบิ่งร่างกายในการที่เฮานั่งเฮายืนเฮาเดินเบิ่งร่างกายผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกในส่วนที่เป็นโรค นะร่างกายส่วนที่เป็นโรคเฮาบ่กำหนดได้ง่ายๆนะเฮาพยายามสังเกตเบิ่งการไปการมานะให้เข้าใจสัจธรรม คือสังขารมันมีความแก่ความเจ็บความตายในที่สุด นะเฮาก็พยายามคำนึงมีสติเบิ่งจิตเบิ่งใจคือกันจิตใจเฮาจะก็คิดดีจะก็คิดร้าย นะบางเทื่อเฮาก็สำรวมได้ที่ก็สำรวมบ่ได้นะเฮาก็มีสติเบิ่งใจนำเบิ่งความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับใจเรื่องดีก็ตามเรื่องชั่วก็ตาม จิตเป็นกุศลก็ตามจิตเป็นอกุศลก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นสังขารชนิดหนึ่งคือกันนะเป็นสังขารปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขาร ขึ้นชื่อว่าสังขารแล้วก็มันมีความ เกิดความดับมีความบ่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตนนะเป็นธรรมดา ถ้าเฮาเข้าใจในเรื่องสังขารทั้งด้านที่เป็นร่างกายและจิตใจเฮาก็จะเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด จิตใจเฮาก็จะหลุดพ้นได้